สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่นะคะ เราจะเขียนคำว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า ยี่สิบหก แบบฝึกหัด หนึ่งจุดเก้า การเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่ ข้อหนึ่ง จับคู่เปรียบเทียบและเขียนคำว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ข้อแรกนะคะมีภาพปูกับหอยมาให้นะคะ เราก็จะโยงเส้นจับคู่ได้ดังภาพนี้นะคะ ทำการโยงเส้นเลยค่ะ ปูกับหอย จับคู่ได้ครบทุกรูปใช่ไหมคะ ไม่มีเหลือก็แสดงว่าปูกับหอยมีจำนวนเป็นยังไงคะ เท่ากันหรือไม่เท่ากัน เท่ากัน ดูข้อต่อไปนะคะ มีภาพ ไข่กับเป็ดมาให้นะคะ ทำการโยงเส้นจับคู่ ได้ดังภาพนี้นะคะ ไม่มีไข่เหลือแล้วก็ไม่มีเป็ดเหลือ แสดงว่าจับคู่ ได้หมดนะคะ เราก็จะได้ว่ายังไงคะ ไข่กับเป็ดมีจำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะ มีจำนวนเท่ากัน เก่งมากค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ดูข้อต่อไปนะคะ มีภาพเสือกับสิงโตมาให้ ทำการโยงเส้นจับคู่เลยค่ะ เราก็จะโยงเส้นจับคู่ได้ดังภาพนี้นะคะ จับคู่ได้ครบทุก ภาพเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าเสือกับสิงโตมีจำนวนเป็นยังไงคะ เท่ากันหรือไม่เท่ากันคะ มีจำนวนเท่ากัน เก่งมากค่ะ ต่อไป มีภาพกระต่ายกับเต่านะคะ ทำการโยงเส้นจับคู่ค่ะ ยังเหลือกระต่ายอีกใช่ไหมคะ เต่าไม่มีแล้ว เต่าหมดแล้ว แสดงว่า กระต่ายกับเต่ามีจำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะ มีจำนวนไม่เท่ากัน เป็นไงบ้างคะสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่ที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง